เฮ้ย ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว นี่นะครับ เป็นอะไรมาทุกคน ดูเขากินดิ เฮ้ย ใจเย็นครับผม ใจเย็น ใจเย็น ตั้งสติก่อน ผมมาดี ผมมาดี ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะครับ กินให้อิ่มเลย ผมไม่กลัวหรอก ทุกคนลองสังเกต ทุกคนลองสังเกตนะครับ ว่าไก่เนี่ย เนื้อเนี่ย ผมซื้อมาเนี่ย ประมาณ 1 กิโล โอ้ย โอ้ย ใจเย็น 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 เดี๋ยวผมจะลองสวดมนต์ดูนะทุกคน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหังโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหังโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ใจเย็นครับ ใจเย็น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหังโต ใจเย็นครับ บุญกุศลที่ผมได้ทำมานะ ถ้าสิ่งไม่ดีอยู่ในร่างของหญิงคนนี้ ขอให้จงออกไปนะ ถ้าบุญบารมีที่ผมเคยสร้าง ผมเคยทำนะครับ ขอให้หญิงคนนี้เนี่ย กลับมาปกติทุกอย่างนะครับ บุญกุศลที่ผมได้เคยทำ แล้วก็บุญกุศลที่เขาเองเนี่ยได้เคยทำนะทุกคน ผมท่องนะโมเนี่ย คือเขาเนี่ยไม่อยากให้ผมท่องเลยนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆ คนนะครับ ที่รักผมแล้วก็ที่ผมรักและเคารพทุกๆ คนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะครับทุกคน อย่างเช่นเคยนะครับ คือมีคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาหาผมว่าน้องแฟรงค์ลองกลับไปหาปอบอีกครั้งหนึ่งดิที่บ่อทรายนะครับ ผมก็เลยคิดได้ว่าอ๋อใช่ ถ้าพี่ๆ FC อยากให้ผมมาในบ่อทรายผมก็จัดให้ทุกคน แล้วผมมาครั้งเนี้ยผมไม่ได้มามือเปล่าเป็นอย่างใดนะทุกคน นี่ ผมมีเอาของมาด้วยนะครับ นี่ทุกคน วันนี้เนี่ย ผมเอาเนื้อสดๆ มาด้วยนะครับ มาที่นี่พลาดไม่ได้ก็คือเนื้อสดๆ นะทุกคน คืนนี้เนี่ยผมจะเอามาให้ปอบสาวกิน แล้วก็ผมเนี่ยจะลองนั่งใกล้แล้วก็นั่งคุยดูนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะยอมคุยแล้วก็จะยอมอันนี้กับผมไหม ผมจะถามหลายๆ อย่างนะทุกคน ก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน คืนนี้เนี่ยผมมาคนเดียวนะครับ อีกอย่างก็ถามว่ากลัวไหม เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้วนะ เริ่มชินนะครับทุกคน ก็ยังไงก็พี่ๆก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ว่าคืนเนี้ยผมจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่า เพื่อที่จะนั่งคุยกับปอบสาวตัวนี้นะ คืนนี้พระจันทร์ไม่ได้เต็มดวงนะทุกคน ผมหวังว่าเขาเนี่ยจะไม่มีฤทธิ์เดชอำนาจร้ายแรงนะทุกคน ไม่อยากพูดมากนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามชมผมไปนานๆนะทุกคน ก็มาเป็นครอบครัวด้วยกันนะ ไปกันเลยดีกว่า ไปทุกคน ก็ทุกคนครับ ผมเนี่ยไม่ได้กลับมาบ่อทรายเนี่ยเป็นเวลานานมากๆเลยนะครับ แล้วก็พี่ๆ FC ทุกคนเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ก็ฝนเพิ่งตกเสร็จเป็นรอบหนึ่งนะทุกคน หวังว่าคืนนี้จะออกมาจับกบจับเขียดกินโอ้โห หลังจากที่ไม่ได้มานานทุกคนดูดิ น้ำนี่ท่วมเลยอะนะครับ ผมว่ากบเขียดนี่น่าจะเยอะ ท่วมเลยนะครับ คืนนี้เนี่ยผมมาคนเดียวนะทุกคน ผมไม่กลัวแล้วครับ เพราะว่าผมรู้ว่าถ้าไม่ใช่วันพระเนี่ยอำนาจหรือว่าอิทธิฤทธิ์เขาเนี่ยไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าวันพระเนี่ยทุกคน แน่นอนอะที่เขาเนี่ยจะรุนแรงหรือว่าน่าจะ อะไรอะดูดิเป็นบ่อแบบนี้เลยอะเมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรดำๆนู่นวะถ้าบริเวณนี้ไม่เจอ ผมอาจจะต้องไปในป่าลึกอีกที่หนึ่งนะทุกคน ที่ที่ผมเคยเจอประจำนะครับ ที่ต้นไม้ต้นใหญ่นะ แต่ก็ไม่แน่ว่ากลัวว่าเขาเนี่ยจะมาจับกบจับเขียดกิน แต่ไม่มีวี่แววเลยว่ะโอ้อยู่ๆก็ขนลุกทุกคนดูดิ เป็นไรไม่รู้วะ เดี๋ยวผมจะลองส่องไฟนะ เพื่อว่าเขาเนี่ยจะได้เห็นแสงไฟผมนะ พอเห็นแสงไฟผมเนี่ย เขาจะได้ตามมา อะไรแดงๆนู่นวะ ดาว น่าจะเป็นดาวทุกคน หวัดดีครับ หวัดดีครับผม ยังอยู่หรือเปล่า เสียงอะไรวะ ผมว่าไม่น่าจะอยู่นะ ผมดูจากท่าทางแล้วคือแบบมันเงียบแปลกๆนะทุกคน แล้วก็เงียบแบบใจหายเลยนะครับ ผมว่าบางครั้งเนี่ย เราต้องตั้งสตินะ บางทีนะเขาอาจ เฮ้ย รอบนู้นนะผมเจอยืนอยู่บนนี้นะ แล้วก็เขาเดินเข้าไปในป่าเนี่ย ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเจอหรือเปล่า ถ้าไม่เจอเนี่ยผมอาจจะต้องไปต้นไม้ต้นใหญ่นะทุกคน เพราะว่าผมดูแล้วไม่น่าจะมีร่องรอย ทุกคนครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมเนี่ยจะไปที่ต้นไม้ต้นใหญ่นะ เดี๋ยวยังไงผมเนี่ย ผมขออนุญาตเดินทางไปที่ต้นไม้ต้นใหญ่สักครู่นะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงสถานที่ต้นไม้ต้นใหญ่นะ ผมอาจต้องใช้เวลาเดินไปในป่านิดนึงนะครับ เสียวเหมือนกันนะทุกคน ก็ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยได้เดินทางมาถึงสถานที่ที่สองแล้วนะครับ ผมหวังว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะเป็นที่อยู่อาศัยเขานะ แต่ว่ามันต้องเดินไปในต้นไม้ต้นใหญ่นะทุกคน คือมันต้องเดินเข้าไปลึกนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะอยู่ในที่ลึกๆก็ได้ทุกคน เฮ้ย เสียวนะครับ มาคนเดียวบางทีก็ไม่เป็นไร มีเขียด มีอึ่งร้องเป็นเพื่อน แล้วก็มีเสียงตัวเอง ก็พอโอเคอยู่ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ใกล้มาถึงแล้วทุกคน ต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างหน้าเราอีกนิดเดียวนะครับ ผมหวังว่าน่าจะเจอนะ งานนี้เพราะมันมีเสียงมาเรื่อยๆตอนเนี้ย มันมีเสียงเข้ามาใกล้เรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นนะ เดี๋ยว ตอนนี้มันเริ่มรกขึ้นมากๆทุกคน เดี๋ยว มีเสียงคล้ายๆคนเดิน อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรวะ โอเคมะเดื่อ คือไม่ได้มานานแล้วเนี่ยต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ย มันหายากจริงๆนะทุกคน ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เจ๊ปอบ ได้ยินเสียงผมเปล่า คืนนี้ผมมาหานะครับผมเอาเนื้อสดๆมาให้ ถ้าได้ยินเสียงผมเนี่ยออกมาหาผมหน่อย เดี๋ยวยามขึ้นลก ต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ตรงไหนวะ น่าจะบริเวณแถวๆนี้ทุกคน เหมือนว่า ไม่มีอะไรเลยเงียบกริบเลยทุกคน เงียบมาก เดี๋ยวผม จะ แต่ว่า ผมได้ยินเสียงแบบมีร่องรอยนะ เฮ้ย เฮ้ย มันดังข้างในว่ะ เอ้ย ทุกคน ตอนเนี้ย ผมรู้สึกจะเริ่มได้ยินเสียงมากขึ้นแล้วนะครับ ดังในแถวนี้แหละ คืนนี้ผมถือเนื้อสดๆไว้บนมือเลยนะทุกคน ผมหวังว่า คืนนี้จะมาเจอกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อไง เสียงอะไรวะ เสียงรอบๆเลยตอนนี้ ผมว่าเขาน่าจะได้ยินเสียงผมแล้วล่ะ ถ้าแบบนี้นะครับ ผมได้กลิ่นสาบๆด้วยตอนนี้ ผมได้กลิ่นสาบๆด้วย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาต เดินไปหาต้นไม้ต้นใหญ่ก่อนนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่ฝนตกเนี่ย ต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ย มันอยู่บริเวณเฮ้ย เสียงใครเดินวะ ดูดิขนลุกเลย บอกเปล่า ถ้าใช่อ่ะ คืนนี้ผมเอาไก่สดๆมาฝากนะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาต้นไม้ต้นใหญ่ก่อนนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย ผมเริ่มจะเห็นต้นไม้ต้นใหญ่แล้วนะครับ น่าจะใช่ต้นนี้นะนี่ แล้วก็ ผมได้ยินเสียงเนี่ย บ่อยมากๆด้วย ข้างหน้าผมเนี่ย ผมเดินมาน่าจะใช่นะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยต้นไม้ต้นใหญ่นี้นะครับ แล้วก็ผมได้ยินเสียงข้างหน้าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง เฮ้ยทุกคน ใช่ปะวะ ใช่ปะ ใช่เฮ้ยใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่เลยใช่เลย ใช่เลย ใช่เลยทุกคน ใช่โอ้นั่นน่ะต้นไม้ต้นใหญ่ ผมว่าแล้ว ได้ยินเสียงบ่อย ผมว่าจะเดินมาในต้นไม้ต้นใหญ่นะครับทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวผมจะลองไปเดินตาม โอ้ เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเดินมาทางนี้ เมื่อกี้เหมือนเดินมาทางนี้ผมเห็นชัดๆเลยทุกคน เนี่ยต้นไม้ต้นใหญ่ ตรงนี้เลย บอบ ใช่เปล่าอ่ะ ใช่ใช่ใช่ทุกคน มันเดินมาทางนี้ อยู่ไหนอ่ะ คืนนี้เอาไก่มาให้นะ เมื่อกี้เดินมาใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ หาย เฮ้ยหาย หายเลยวะ นี่แหละทุกคนต้นไม้ต้นใหญ่ในที่สุดผมก็เจอทุกคนครับเอาแบบนี้ เดี๋ยวผมเนี่ย จะวางเนื้อสดๆไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะลองแอบตั้งกล้องนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เมื่อกี้เจอแล้วเจอแล้ว นี่ วางเนื้อไว้ตรงนี้เลย ทุกคนนี่เนื้อสดๆ เดี๋ยวผมขออนุญาต แอบนะครับ แอบอยู่บริเวณใกล้ๆแถวนี้เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้มิดนะทุกคน มันดังอยู่แถวๆนี้แหละ นั่งอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวผมขออนุญาต แอบซุ่มก่อนทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เอาไก่แขวนไว้บนต้นไม้นะ ผมก็อยากจะรู้ว่า ปอบตัวนี้เนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนนะทุกคน แล้วก็จะมา กินเนื้อสดๆที่ผมเนี่ย เอามาให้หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตเงียบก่อน เพื่อฟังเสียงนะทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้เหมือนผมได้ยินเสียงเลย มันมีเสียงตรงข้างหน้าทุกคน จะลองเปิดไฟ เฮ้ย นั่นไง ผมว่าแล้ว นี่ไงครับ เต็ม นะมากินด้วยอ่ะ มานั่งกินด้วย เดี๋ยวเราจะดูเขากินก่อนนะครับ ให้เขากินให้อิ่ม แล้วก็เราเนี่ย จะได้เดินเข้าไปคุยแบบง่ายๆนะเพื่อที่เขาเนี่ย จะไม่หงุดหงิดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องนะครับ เดี๋ยวทุกคน โอ้ย ดูเขากินดิ ดูเขากัดดิ โอ้เนื้อสดๆนะครับ เดี๋ยวรอให้เขากินอิ่มก่อน เดี๋ยวเราจะออกไปพูดคุยกับเขานะทุกคน ถ้าเราเข้าไปตอนนี้เนี่ย มันทำให้เขาไม่อิ่มแล้วเขาหงุดหงิดนะครับ ผมเอาเนื้อมาเนี่ย ประมาณโลนึงเลยนะทุกคน นั่น โอ้ แสดงว่าน่าจะหิวจัดๆเลยอะ เดี๋ยว ผมเนี่ย จะลอง เฮ้ยเหมือนเขาจะหันมาว่ะ เดี๋ยวผมจะลองคุย แล้วก็ลองถามเว้ย เหมือนเขาจะหันมาเห็นผมแล้วว่าตอนนี้ ก็หวัดดีนะครับ คืนนี้เนี่ยผมเอาเนื้อมาให้เต็มที่เลยนะครับผม แล้วก็อย่างผมเนี่ยมาดีนะ ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปคุยกับเขานะทุกคน จะไปใกล้กว่านี้นะครับ ผมจะดูว่าเขาเนี่ยจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยมาดีจริงๆนะ ผมไม่ได้เอาอาวุธหรือว่าอะไรมาติดตัวเลยนะครับ หวังว่าเขาเนี่ยจะไม่ทำร้ายผมนะ นี่ทุกคน ใจเย็นๆนะครับ เหมือนเขาจะมองเหล่ตามาทางผมอะ ตอนนี้ผมอยู่ใกล้มากทุกคน ดูเขากิน เฮ้ย ใจเย็นครับผม ใจเย็นใจเย็น ตั้งสติก่อน ผมมาดี ผมมาดี ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะครับ กินให้อิ่มเลย ผมไม่กลัวหรอกนะครับผม แต่ผมมีเจตนาดีจริงๆนะครับ ดูกินด้วย โอ้โห กิโลหนึ่งเนี่ย เขากินเนี่ยจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนเหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดู ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับทุกคน นี่ เอาแบบนี้ดีกว่า เพื่อที่ผมเนี่ยจะเข้าไปใกล้ๆเขาเนี่ย ผมจะลองเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆแกนะทุกคน แล้วก็จะลองคุยดูนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วถ้าแกอิ่มเนี่ยแกคงจะไม่มีพิษภัยแน่นอน เราต้องดูให้ดีนะว่าคนสติไม่ดีหรือว่าปอบกันแน่นะครับ แต่ว่าเขากินเนื้อสดๆเนี่ยดิ ผมแปลกใจตรงนี้นะทุกคนครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเข้าไปนั่งใกล้ๆแก แล้วก็ผมเนี่ยจะลองคุยกับแกดูนะทุกคน ทุกคนครับ เดี๋ยวจะลองเข้าไปนั่งคุย แล้วก็เข้าใกล้ๆเลยนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะ ผมมีของดีอยู่ในตัวนะครับ ผมหวังว่าจะไม่ทำร้ายผมนะ เราต้องเข้าไปแบบใจเย็นๆนะทุกคน ผมจะเข้าใกล้ให้มากที่สุด เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ อุ้ย ใจเย็นครับ ใจเย็น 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 ตกใจหมดเลยทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ย จะดูการกินของเขานะ ว่าเขาเนี่ย เป็นยังไงนะทุกคน เนี่ย ทุกคนครับ พอเวลาไม่ใช่คืนพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย เขาเนี่ยก็เหมือนคนปกติทั่วไปนะทุกคนดูดิ นะครับ เนี่ยผมอยู่ใกล้จัดๆเลยนะ แต่ว่าเขาเนี่ยเหมือนแบบไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลยนะครับ ทุกคนลองสังเกตนะ พอเวลาเนี่ยเหมือนเขากินเนี่ย เหมือนเขาเป็นคนธรรมดาปกติเลยนะครับ ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรที่จะทำร้ายเลยนะ ถ้ามาดีนะ แล้วก็มีเจตนาดีนะครับ พออยู่ที่บอก ทุกคนลองสังเกต ทุกคนลองสังเกตนะครับ ว่าไก่เนี่ย เนื้อเนี่ย ผมซื้อมาเนี่ย ประมาณ1 กิโลโอ้ยโอ้ยใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นนะครับ ทุกคนเหมือนเขาใกล้แกเกิน แกไม่ชอบเลย เข้าใกล้เกินเขาไม่ชอบนะครับ โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้ ผมจะไม่เข้าไปลุกลามใกล้ๆนะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมมีเจตนาดี ใจเย็นใจเย็น ทุกคน ตั้งกล้องดีๆก่อนนะ บางทีเนี่ยเขาอาจจะสติไม่ดีนะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะลอง สวดแล้วก็ลองไอ้นี่นะครับ ให้เขาเนี่ยเผื่อว่าบุญบารมีที่ผมได้ทำมาเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนปกตินะ เดี๋ยวผมจะลองสวดมนต์ดูนะทุกคน นี่ไม่สวดมนต์เนี่ยนะป้าเหมือนสักว่ารีวะ เดี๋ยวผมจะตั้งใจนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหังโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหังโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ใจเย็นครับใจเย็น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหังโต ใจเย็นครับ บุญกุศลที่ผมได้ทำมานะ ถ้าสิ่งไม่ดีอยู่ในร่างของหญิงคนนี้ ขอให้จงออกไปนะ ถ้าบุญบารมีที่ผมเคยสร้างผมเคยทำนะครับ ขอให้หญิงคนนี้เนี่ยกลับมาปกติทุกอย่างนะครับ บุญกุศลที่ผมได้เคยทำแล้วก็บุญกุศลที่เขาเองเนี่ยได้เคยทำนะทุกคน ผมท่องนะโมเนี่ยคือเขาเนี่ยไม่อยากให้ผมท่องเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะทุกคน เหมือนว่าเขาจะไม่ชอบ งั้นผมจะเงียบแล้วก็ดูดูเขากินไปดีกว่า เหมือนจะหิวจัดๆเลยอะ ผมลืมซื้อน้ำมาเลยนะทุกคน โอ้ยเสียงคนดัง เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นทุกคนเหมือนเขาเป็นอะไรวะ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นกล้องหลังนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ถนัดเลยนะครับ อยู่ข้างหลังผมเอง คนครับ น่าจะหิวจัดๆเลยอ่ะ ผมซื้อ เนื้อมาเนี่ย1 กิโลนะครับ คือหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขากินจนเสร็จนะครับ แต่เขาเนี่ยเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยจริง ถ้าเราไม่เข้าใกล้แกมากเกินนะครับ มันจะหิวจริงนะทุกคน ผมดูแล้วเขาน่าจะ โดนของนะครับ แล้วก็คุมตัวเองไม่อยู่แต่พอเวลาเราคุยดีๆเนี่ยเขาก็มีสตินะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย จะลองเข้าไปใกล้ๆแกมากกว่านี้นะครับ ไปถ่ายให้ทุกคนดูใกล้ๆเลยว่าหน้าตาเนี่ย เป็นยังไงนะทุกคน ผมก็อยากเห็นหน้าตาเหมือนกันนะครับ อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังเข้าไปใกล้ ใจเย็นๆนะ ผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะ ทุกคน ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยเดินไปนู่นแล้วทุกคน เห็นปะ เดินไปนู่นแล้วนะครับเดินไวมากเลยอะ เฮ้ย เดินเข้าไปในป่าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเนื้อกัน เฮ้ยเข้าใกล้ไม่ได้เลยอะ ทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันนะผมซื้อมากิโลนึงนะครับ โหทุกคน ดูดิ เหลือแค่นี้เองอะ โหสงสัยน่าจะหิวจริงนะครับ เอา เฮ้ย เอาแล้วไงตอนนี้ผมกลัวจะเข้ามาเล่นงานผมมาก คนครับนี่ โหเนื้อ1 กิโลเหลือนิดเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เราเนี่ยได้ให้เขากินเราก็อิ่มใจแล้วนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยผมเองก็ไม่อยากจะรบกวนแกแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมจะเอาน้ำมาด้วยแล้วก็เอามาให้อีกนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะทุกคน ไม่น่ามีพิษมีภัยอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไม่อยากจะรบกวนแกมากนะผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับต้องกลับอีกไกลมาก